เอ้ย จดหมายมาแล้วเว้ย ออกมารับกันนะ
ติงติง
ครับ พี่แตง
ดูสิพี่มีอะไรมาให้ติงน่ะ
อืม ของขวัญวันเกิดของติงอะครับ
ดีกว่านั้นอีก เอาดูเอาเองสิติง
ทุนไปเรียนต่อที่กรุงเทพไปวันนี้เลย เย้
อยู่กรุงเทพอะขยันเรียนและดูแลตัวเองดีๆนะ และอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนล่ะ
โธ่ผมโตแล้วอายุสิบสามแล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอก
อืม ติง ติงต้องสัญญานะว่าจะต้องเป็นคนดีของพี่แตง
เฮ้ย ผู้โดยสารชิดๆในกันหน่อย จะเว้นที่ไว้เตะตะกร้อหรือไงน่ะ อ้าว ไอ้อ้วนนี่ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า คิดค่าโดยสารสองเท่าดีไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย วันนี้รู้สึกอารมณ์ดี ขอปรับราคาค่าโดยสารด่วนละกันเข้าใจนะ
จ่ายก็จ่ายจ้า
อะไรเนี่ยคิดจะขึ้นก็ขึ้นอะไรวะ
ก็อยากจะขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นก็กลับไป ไม่ได้ง้อเว้ย <laughs> หวานละเสร็จกู ไอ้หมูในโอ้ย เฮ้ย ไอ้หนู ตังค์ที่เหลือมึงจะเบี้ยวหรือไง จ่ายมาซะดีๆ
เดี๋ยวนะครับลุง อยู่ดีๆก็จะมาขึ้นราคาโถ่เอ้ย เฮ้ย ยังไงผมก็ไม่จ่ายเพิ่ม เด้
เฮ้ยอย่ามาต่อล้อต่อเถียง
เฮ้ยลุงนั่นแหละที่โกงผมอ่ะ
ว่าไงนะไอ้เปียกก็กูบอกแล้วว่าปรับราคาด่วนไม่เข้าใจหรือไงวะ
ไม่เข้าใจไม่จ่ายยังไงผมก็ไม่จ่ายผมไม่ยอมเป็นลูกหมูหรอก
ปากดีนักไอ้ลูกหมาคิดจะเบี้ยวใช่ไหมงั้นก็ฝากกำปั้นไว้ให้เองดูเล่นละกัน ไอ้ลูกหมา <laughs> โอ้สบายใจได้ต่อยเด็ก <laughs> พวกเองก็ดูไว้ซะไม่อยากโดนก็อย่าเบี้ยวข้า
อืมได้ของแถมยังดีกว่าเป็นลูกหมูให้ใครก็ดูถูก หึต่ำกว่าสิบสองปีครึ่งราคา อืม หนึ่ง สอง สาม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อุ๊ เลยมาวันเดียวเองนี่ คงไม่เป็นไรมั้ง
ติงต้องสัญญานะว่าจะต้องเป็นคนดีของพี่แตง
อืม พี่แตง